โอเคครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับหน้าตาของตัวโปรแกรม Photoshop กันนะครับ สำหรับโปรแกรม Photoshop นะครับ จะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนหลักๆ ดังนี้นะครับ ส่วนแรกนะครับจะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้นะครับ เรียกว่า menu bar นะครับ จะเป็นส่วนในการเก็บคำสั่งทั้งหมดของโปรแกรมเอาไว้นะครับ โดยแยกเป็นหมวดหมู่ตามนี้นะครับ เช่นไฟล์นะครับ เช่นคำสั่ง new นะครับ close save อะไรประมาณนี้นะครับ edit ก็คือเป็นคำสั่งเกี่ยวกับการแก้ไข ต่างๆนะครับ image ก็เกี่ยวกับ คำสั่งในการปรับแต่งแก้ไข ตัวรูปภาพนะครับทั้งหมดนะครับผม Layer นะครับก็จะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับการทำงานของ Layer นะครับผม ปกติแล้วในโปรแกรม Photoshop นะครับ เราจะต้องทำงานกับ Layer ตลอดอยู่แล้วนะครับผม Type ก็คือจะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับตัวอักษรนะครับ แต่ว่า ตัวคำสั่งตัวนี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผม Select ก็คือเป็นคำสั่งในการ เลือกพื้นที่ในการทำงานนะครับ หรือว่าพื้นที่ที่เราต้องการจะทำงานนะครับผม ฟิลเตอร์ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับเอฟเฟกนะครับ ก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆครับให้เลือกนะครับผม 3D นี้ก็จะเป็น ทำงานเกี่ยวกับ Object ที่เป็น 3D นะครับผม มันจะทำงานร่วมกับโปรแกรม 3D อีกทีหนึ่งนะครับผม View ก็คือเกี่ยวกับมุมมองทั้งหมดในโปรแกรมนะครับผม เช่น Zoom in Zoom out นะครับ ตัว 2 ตัวนี้เราจะใช้บ่อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับผม Windows ก็คือจะเป็นคำสั่งในการเปิดปิดเครื่องมือหรือว่าหน้าต่างต่างๆในโปรแกรมนะครับ สมมุติว่าไอ้ตัวนี้ครับมันหายไปตัวนี้จะเรียกว่า Toolbar นะครับ สมมุติว่ามันหายไปนะครับ นี้ ถ้าเครื่องมืออะไรสักอย่างมันหายไป เราสามารถมาค้นหาที่ Windows ได้นะครับผม แต่ว่าเราก็ต้องจำชื่อของเครื่องมือตัวนั้นให้ได้ด้วยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่2นะครับจะอยู่ด้านล่างของ menu bar ครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่า Option Bar นะครับ จะเป็นส่วนของคำสั่งปลีกย่อยนะครับ โดยตัว Option Bar ตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนไปตามเครื่องมือที่เราเลือกทำงานณขณะนั้นนะครับ เช่นผมเลือก ใช้เครื่องมือ Type Tool นะครับ จะเห็นว่าตัว Option Bar มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตาม เครื่องมือที่เราใช้อยู่ณขณะนั้นนะครับผม โอเคครับ ส่วนต่อไปนะครับ จะอยู่ตรงด้านซ้ายมือสุดตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรตรงนี้เราสามารถคลิกได้นะครับ ให้เป็น 1 คอลัมน์หรือว่า 2 คอลัมน์ก็ได้นะครับผม ตรงนี้จะเรียกว่า Toolbar นะครับผม ก็จะเป็นส่วนของเครื่องมือในการสร้าง Object แล้วก็ทำงานของเรานะครับ ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ส่วนต่อไปจะอยู่ด้านขวามือสุดตรงนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้จะเรียกว่า Panel นะครับ Panel ก็คือจะเป็นส่วนของคำสั่งต่างๆ โดยแยกเป็นหมวดหมู่นะครับผม Panel ที่สำคัญที่เราต้องใช้งานด้วยตลอดเลยนะครับผม เรียกว่า Layer Panel นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเค ถ้าเราต้องการจะเปิด Panel ไหนขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่เมนูบาร์นะครับ คลิกที่ Windows ส่วนตรงนี้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นคำสั่งของ Panel ทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับผมก็จะอยู่ตรงกลางของโปรแกรมเลยนะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับ ก็คือส่วนของ Artboard ที่เราสร้างขึ้นนะครับ โปรแกรมจะเรียกว่า Document Window นะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็คือจะเป็นส่วนพื้นที่ในการทำงานของเรานะครับ หรือว่าในการออกแบบของเรานั่นเองนะครับผม